เมื่อสมัย เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาศอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวร เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่ง นามว่านนทกที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดา
เจ้ายักษ์ตัวนี้เองหน้าตาน่าเกลียดจัง
ที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร
ใช่ใช่ทุเรศ
ข้าพระบาท รับใช้พระองค์เจ้า มาช้านาน ดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแก ขอพระองค์เจ้า โปรดประทานพร ให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็หมวยชีวิต
เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามานานด้วยพรนี้เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง
ถึงทีข้าบ้าง เจ้าพวกเทวดาชั่ว
อะไรนะเจ้านนทกไปเที่ยวชี้นิ้วเข็นฆ่าเหล่าเทวดาตาเป็นเบือเลยหรือ
พระเจ้าค่ะ
เจ้านี่ได้ของดีแล้วเหิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดีต้องขอเชิญพระนารายณ์ไปปราบมัน
เหมือนเคยได้พบ ได้เจอกันแต่ปางไหน อยากอยู่ใกล้ๆเธอจะได้ไหมขวัญใจของพี่อืม
ใช่เส ข้านั้นมีเพียงแค่สองมือ ไหนเลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้ หากข้ามีฤทธิ์มาก ย่อมชนะท่านได้แน่
หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองธรรมได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดใหม่เป็นยักษ์สิบเศียรมีมือยี่สิบซ้ายขวาเหาะเหินบนอากาศมีฤทธิ์เกรียงไกร แล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสามโลก